สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเรียนสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่ พระเกจิชื่อดัง เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเรียนสายภูพานก็จะ มานำเสนอมารีวิว แล้วก็มาแบ่งปันให้กับ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับช่องพระเรียนสายภูพานขอพามาชมนะครับ วัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของ นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ก็คือเป็นล็อกเก็ตนะครับวันนี้ เปลี่ยนแนวเหรียญเปลี่ยนแนวผ้าผงวันนี้จะพามาดูล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตรุ่นนี้ก็สร้างนะครับประมาณปี 65นะครับประมาณปี 65นะครับประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็คือล็อกเก็ตบูชาคุณนะครับ นี่นะครับล็อกเก็ตบูชาคุณนะครับ พิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ นะที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับอันนี้ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับล็อกเก็ตรุ่นนี้ก็สร้างออกมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ อันนี้จะเป็นใบจองนะครับ อันนี้ นี่ให้ดูเลยนะครับพระออกตั้งแต่ปี 65นะครับ ล็อกเก็ตรุ่นนี้ก็ ด้านหน้านี่จะมีแบบเดียวเลยนะครับ จะมีฉากขาวตัวเดียวเลยนะครับ แต่จะมีแบ่งย่อยเป็น ตัวนี้นะครับนี่ตัวถังนะครับ ตัวถังก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของล็อกเก็ตนะครับ จะมีตัวถังทองคำสร้างแค่ 29 องค์นะครับ ตัวถังเงินนี่ 999 องค์นี่วันนี้ผมจะพามาดูตัวถังเงินนะครับ ตัวถังเงินนะ 999 องค์นะครับ ราคาจองนะ วันนั้น 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวถังทองคำนี่จะ 20,000 กว่านะครับ แล้วก็เป็นหลังชนวนนี่2565 ตามปีที่สร้างเลยนะครับ ก็คือ 2,565 องค์นะครับ ราคาจองก็ 599 บาทนะครับ อันนี้คือราคาจองณศูนย์จองที่จะมาแบ่งนะครับทุกวันนี้ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นล็อกเก็ตอีกหนึ่งรุ่นที่ แท้ทันนะครับ แท้ทันแล้วก็ น่าเก็บสะสมนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างตัวถังทองคำนะครับนี่ขอบด้านหลังก็จะเป็นทองคำนะครับ ด้านหลังก็จะ ตรงขอบก็จะเป็นทองนะครับ อันนี้เป็นหลังชนวนนะครับ อันนี้เป็นแบบหลังชนวนนะครับจะไม่ใช่ตัวถังตัวนี้จะเป็นตัวต่ำสุดนะครับ เป็นตัวต่ำสุด อันนี้ของ รูปภาพของคนอื่นนะครับนี่ภาพพิธีปลุกเสกนะครับณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนี่นะครับก็จะ ตัวล็อกเก็ตตัวนี้ในพิธีปลุกเสกวันนั้นก็จะมีหลาย หลายรุ่นด้วยนะครับมีหลายรุ่นด้วยนะครับ มีตะกรุดมี ล็อกเก็ตนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีเหรียญกฐิน B65 ด้วยนี่เป็นเหรียญกฐินนะครับก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกหลายรุ่นนะครับ สำหรับล็อกเก็ตนะครับนี่ล็อกเก็ตวันนี้ผมจะพามาดูตัวถังเงินกันแล้วกันนะครับตัวถังเงินที่ไปเช่ามาเห็นว่าสวยดีนะครับผมก็เคยทำ น่าจะเคยทำคลิปเป็นตัวถัง <laughs> ไม่ใช่ตัวถังเป็นหลังชนวนไปแล้วนะครับหลังชนวนตัวถังเงินเนี่ยจะเป็นตัวรองลงมานะครับจากตัวถังทองคำ นะครับสวยๆเลยนะ นี่ครับ สวยๆนะรุ่นนี้ตอนนี้นะปี 2567 นะครับที่ผม ทำคลิปตรงนี้นะครับยังไม่มีเก๊นะครับยังไม่มีเก๊อันนี้เป็นกรอบ ไม่ใช่กรอบทองคำนะครับ <laughs> ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับเป็นกรอบ ทั่วไปนะครับเป็นกรอบผ้าแต่ว่าใส่ได้สวยงามเลยนะใครสนใจเช่าบูชาก็รีบติดต่อมาด้วยนะครับ <laughs> องค์นี้พร้อมขึ้นคอเลยนะผมดูนะถ้าขึ้นคอนี่สวยเลยนะพี่นะแต่อาจจะไม่ใช่ทองคำแท้นะครับ <laughs> กรอบตัวนี้พร้อมกรอบไปเลยนะครับแบ่งปันพร้อมกรอบไปเลยเรามาดู นะครับเป็นฉากขาวเนาะครับล็อกเก็ตรุ่นนี้จะมีหน้าเดียวนะครับให้ดูใกล้ๆสวยงามเลยนะครับใครยังไม่มีเนาะล็อกเก็ตนี่ใครจะห้อยขึ้นคอนะครับ ตัวนี้นะครับ พระครูประหลัดวชิระโสพลญาณนะครับนี่ครับ พระครูประหลัดวชิระโสพลญาณนะครับเป็น ลายมือนะครับฉากขาวสวยงามนะครับณวันนี้ยังไม่มีเก๊นะครับรุ่นนี้นะครับล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับ ยังไม่มีเก๊นะครับเรามาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นตัวถังเงินนะครับตัวถังเงินนะครับ ตัวถังเงินที่จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดว่าตัวถังเขามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับจะเป็นนะครับเป็นตัว คล้ายๆกับเลเซอร์เนาะคล้ายๆตัวยิงเลเซอร์เข้าไปในตัวถัง นะครับไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเรียกว่าอะไรนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ครับสิริจันโทเนาะ แล้วก็มีดอกจันตัวนี้นะครับสร้างบูชาคุณนะครับ พระพรหมนะครับวชิระโสพล นะครับโอ้ นี่เลยนะครับก็จะมีตัวยันแล้วก็จะมีหมายเลของค์นะครับ642นะองค์นี้นะ642นะครับก็ นะครับตัวนี้สร้าง999องค์สำหรับเนื้อเงินนะครับสำหรับเนื้อเงินตัวนี้นะครับนี่ครับสำหรับล็อกเก็ตบูชาคุณดังนั้นนะครับก็ พระออกมาประมาณปีกว่าๆแล้วเนาะ พระออกมาประมาณปีกว่าๆแล้วก็ดังนั้นใครสนใจเช่าบูชา ก็รีบหน่อยนะครับผมมีองค์เดียวนะบูชานะครับราคาก็ 2,000 กว่าๆนะครับเพราะว่าราคาจองก็ 2,500 แล้วนะครับณวันเปิดจองนะครับอันนี้นะครับอันนี้สวยๆเลยนะครับนี่ครับเลี่ยมพร้อมแล้วนะครับขึ้นคอได้เลยนะครับใครเช่าไปก็ นะขึ้นคอโชว์แบบ สบายสวยเลยนะครับนี่ครับสวยงามมากครับรุ่นนี้นะครับแท้ทันหลวงปู่นะครับนี่ครับแท้ทันหลวงปู่ผ่านพิธีปลุกเสกอย่างชัดเจนนะครับตัวนี้ ก็ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็ นะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับล็อกเก็ต บูชาคุณนะครับรุ่นนี้นี่พระอาจารย์ต้อมปลุกเสกให้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับก็เช่าหาบูชาได้สบายใจหรือท่านใดสนใจรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นอื่นช่วงนี้ให้ดูรุ่นอื่นๆด้วย เผื่อใครสนใจรุ่นอื่นๆนะว่า ตอนนี้มีรุ่นไหนบ้างนะครับที่มีนะครับสำหรับสายหลวงปู่ศิลาก็ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ ว่า ยังพอเหลือรุ่นไหนบ้างที่แบ่งปันกันได้นะครับก็ยังมีเหลือหลายๆรุ่น <laughs> นะครับ นะก็นี่ครับอันนี้จะเป็นผงดวงเศรษฐีนะครับ บล็อกเหล็กนะครับผมบอกแล้วนะ ผมเช่าเฉพาะบล็อกเหล็กนะครับตอนนี้นะครับอันนี้บล็อกเหล็กนะครับเผื่อใครสนใจนี่สวยๆนะครับ บล็อกเหล็กสายพระผงนะครับ อันนี้มีอะไรอีกนะครับมี ปิดตาปลดหนี้นะครับตอนนี้แช่น้ำมนต์หายากแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ที่หาได้จะมีแค่เนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับนี่ครับ นะสำหรับปิดตาปลดหนี้นะครับก็ยังสวยนะครับผงไม้ตะเคียนตอนนี้นะครับก็เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับดังนั้นก็ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็รีบด้วยนะครับแล้วก็จะมีสมเด็จพระธาตุหมื่นหินนะครับอันนี้ เป็นสมเด็จพระธาตุหมื่นหินรุ่นนี้เนาะมวลสารนี่ดีมากๆนะครับมวลสารดีมากๆนะครับ นะรุ่นนี้ก็ยังไม่เห็นเก๊นะครับสำหรับสมเด็จพระธาตุหมื่นหินนะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมถือได้ว่ามวลสารดีนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับโอ้โหอันนี้เป็นยุคต้นเลยนะปี63นะครับตั้งแต่ปี63นะครับใกล้เคียงกับรุ่นพวกเหนือดวงพวกนั้นเลยนะครับนี่ครับเป็น มังกรคู่นะครับมังกรคู่อัปปาก้าลงยาแดงนะอันนี้ก็ ยังไม่เจอเจ้าของตัวจริงนะครับเผื่อใครจะนิมนต์นะครับ นี่เลยนะครับสำหรับ อัปปาก้านะครับมังกรคู่แล้วก็มีนารายจักรนารายจักรช่วงนี้ก็ หาได้เฉพาะเนื้อล่างแล้วนะครับเนื้อบนๆเริ่มหมดแล้วนะครับอันนี้เป็นชนวนทองแดงนะครับสวยๆนะครับนารายจักรนะอันนี้ถวายซื้อที่ดินนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับโอ้ยังซีล ถุงซีลเดิมๆเลยสำหรับนารายจักรนะ <laughs> ใครอยากเช่าบูชานะครับนารายจักรแล้วก็จะมีมหาโชคเนาะอันนี้มหาโชคนี่ก็ นี่รุ่นนี้ก็ยุคต้นเลยนะครับปี63นะครับปี63นี่ครับนะยุคเดียวกับเหนือดวงรุ่นแรกๆนะครับที่ดังๆนะมหาโชคนะครับก็ให้โชคให้ลาภเนาะ นะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาได้หลายรุ่นนะครับมาให้ชมกันนะครับก็ ใครสนใจเช่าบูชาก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับล็อกเก็ตบูชาคุณนะครับแล้วก็อีกได้หลายรุ่นนะเพราะช่วงนี้ก็เข้าออกเข้าออกค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า มีพักหนึ่งที่พระหมดเลยนะครับพระหมดเลยไม่มีพระให้ลูกค้าก็เลยต้องไปลงทุนมาใหม่หน่อยนะครับไปเช่ามาใหม่นะครับอันนี้ก็วันนี้พระเอกของคลิปนี้ขอให้เป็นนี่ครับล็อกเก็ต บูชาคุณก็แล้วกันนะครับนี่สวยๆนะครับ โอ้โดนแสงไฟโดนอะไรเข้าไปเนี่ยนะขึ้นคอได้เลยนะครับสำหรับล็อกเก็ตองค์นี้และเป็นตัวถังเงินด้วยนะถือว่าเป็นตัวที่หายากเลยนะครับเพราะว่าสร้างแค่ 999 องค์เองนะครับตรงนี้นะครับยังไม่มีเก๊นะครับ เช่าหาได้สบายสำหรับล็อกเก็ตบูชาคุณนะครับอันนี้ก็ เป็นข้อมูลดีๆนะครับที่เอามาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับช่องของพระเรียนสายภูพานไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับหรือใครที่จะอยากมาขอเอาใบรายการนะครับหรือว่าข้อมูลต่างๆของรุ่นของการสร้างของแต่ละรุ่นก็ติดต่อสอบถามมาได้เหมือนกันนะครับสอบถามกันก็ได้ไม่เช่าหาก็นะครับมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับเช่าหามีบริการเก็บปลายทางนะครับแต่ก็ขอให้เช่าจริงๆเพราะผมโดนหลอกก็เยอะนะครับสำหรับเก็บปลายทางเนี่ยนะครับก็คือตั้งใจเช่าแล้วส่งให้แล้วก็ไม่รับแบบนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าบางท่านเนาะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาคลิปดีๆนะครับเอาวัตถุมงคลดีๆมาฝาก FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องพระเรียนสายภูพานนะครับขอให้พี่ๆทุกคนโชคดี นะครับร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ